เก็บดอกแคนะคะ ดอกแคข้างบ้าน ปลูกไว้สองต้นนะคะ หน้าหนาว ดอกแคบานนะคะ เก็บดอกแคไปลวก แคขาวนะคะ บานสวยๆค่ะ ดอกแคที่ที่บ้านนะคะ ไม่ใช่บ้านสวน บ้านสวนเรายังไม่ได้ไปปลูก เพาะเมล็ดอยู่นะคะ ยังไม่งอก บ้านเราขายของชำนะคะ มด มดดำ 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 มดดำไต่ จ้า ยังบ่เข้ามาอยู่นะ เพื่อนบ้านถามนะคะ ต้นเดียวก็กินไม่หมดนะคะ ปีนเก้าอี้ เก้าอี้มาปีน มดดำนะคะ เก็บต้นเดียวก็พอละ กินไม่หมด นี่นะคะ อีกต้นหนึ่ง ตอนนี้ต้นสูงนะคะ ต้องใช้ไม้ อนาไม้นะคะ ไม้แม่นดอกแค เก็บก่อน จะเต็มถุงแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ เก็บไม่หมด ต้นเดียวก็เก็บไม่หมด